สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ พี่น้องเอ้ย ลงเลขลาวไปคักๆ เขาบอกว่า วันที่ 8 ลาวไม่ออกพะนะ <laughs> ไปออก 11 ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น รอความหวังไปอีกเป็นวันจันทร์นะคะ จากวันศุกร์เป็นวันจันทร์นะคะ พี่น้อง <coughs> โอ้ยเนาะ เว้าแน่กะแหกคอลวด เอา มื้อนี้เป็นมื้อดีอีหลีเด้ ได้ตัวเลขเน้นให้พี่น้องไลน์กลุ่มเรียบร้อยนะคะ แล้วพ่อสารวัตรกะส่งตัวเน้นมาให้ เอา ซ้อเขียวกะตัวเน้น เอา อาจารย์ต้อยนำโชคนี่ก็ส่งตัวเน้นมาให้บัดนี้ เอา มื้อนี้มีแต่คนเน้นๆ เลขค่ะ เป็นจั่งใด เน้นแต่หัวปีบัดนี้มันสิบ่อั้นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เขาย้านเฮาได้เงินคือหยังนี่ เจ้ามือก็ได้ จักสิขายเฮ็ดหยัง <laughs> กระจอกแท้นี่ <laughs> ส่งลงไลน์กลุ่มเรียบร้อย เลขที่ซ้อเขียวเน้นนะคะ เน้นให้หมดแล้วนะคะ มีเท่านั้นเลขนะ เกินนั้นบ่ต้องไปซื้อหรอก เสียดายเงิน <laughs> นะคะ <coughs> คลิปนี้ก็สิมาในตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตรนะคะ พ่อสารวัตรนี่เน้นมาให้แบบสวยงามมาก สร้างมาตรงกันแต่กับเลขซ้อเขียว เมื่อวานนี่ซ้อเขียวเน้นบนไปให้ เน้นชุดบนให้เหนาะๆ ไปเลย ผู้ใดเบิ่งทันก็ทัน ไผเบิ่งบ่ทันก็ผ่านไป แต่ก็ย้อนคืนไปเบิ่งเนี่ยล่ะ พอได้ยอดวิวให้แน่คุณแม่คุณพ่อค่ะ <laughs> พี่น้อง เรียกต้นซ้อเขียวเนี่ย ลงไปเมื่อวานนี่ มื้อนี้เน้นบนเน้นล่างแล้ว ฟันธงแล้วมื้อนี้ มั่นใจแฮงแล้วเลขนะคะ มันมาแบบจั่งใดล่ะ จับจูดให้แล้วพี่น้องเอ้ย งวดนี้แตกบนแตกล่างค่ะพี่น้อง ดีใจกับทีมงานในไลน์กลุ่มที่ถืกเลขฮานอยนะคะ แตกสามน้อยสี่น้อยเขาพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก ว่าสิลุ้นลาวเนี่ย มื้ออื่นก็ไปลุ้นวันจันทร์พุ้นบัดที่นี่พี่น้อง อ๋อ เปลี่ยนมื้อเปลี่ยนเว็นเตะเขาโกเฮาอย่างเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> เลยบอกมันอยากเปลี่ยน งวดนี้มาแบบใดบุ อีพ่อมื้อเช้าโทรเอาหวยลาวนำ <coughs> ฟาดได้ฟาดว่าซั่น จับลอตเตอรี่ได้ฟ้าวจับว่าซั่น เพิ่นว่า เลขไทยก็ได้ เลขลาวก็พอเลขลาว <laughs> ใส่เต็มที่ มีแต่ตัวเน้นๆ หนักๆ มั่นใจคักอีหลีเด้พ่อเพิ่นก็ได้ คันบ่มั่นใจบ่บอกจั่งซี้นะ คันเลขมาส่ำนี้หั่นบ่ อยากหัว คันบ่เข้าสิให้ปาดคอ <laughs> พี่น้อง <laughs> คอไก่คือคอหยังหมู่ <laughs> เอา อันเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าม่วนกันไปพี่น้อง ซ้ำซาค่ำซ้ำซาแล้วมื้อแล้วเว็น อย่าไปซีเรียสกับมันได้ตัวเลขนะ ตั้งแต่เว้าเลขหน่อยๆ ก็พากันปวดหัวอยู่ จะสิไปเว้าเลขหลายๆ คืออันผู้อื่น เว้าตั้งแต่เลข ยกแต่เลขขึ้นมาให้กันเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเอาโลด โอ้ย มันก็วังวนแต่ในตัวเลขโพดดอก ไผสิไปจดทัน ไผสิไปจำได้ ขนาดเน้นให้แค่คู่สองคู่นึงก็ยังสิบ่มีทุนซื้ออยู่ลางคน แม่นบ่พี่น้อง หนึ่งสักจ่ายค่าเลขเบิดไปผู้นี่ผู้ลางคนก็ได้ <laughs> หาเงินจ่ายค่าเลข <laughs> อุกอั่งพี่น้อง อุกอั่งพังเพกับตัวเลข คันเฮาสิเอาแน่ผัดอั้นซะหามันนี่ก็ได้เนาะ จักสิอั้นเฮ็ดหยังกะดอกกะเดือ บ่ใจนี่หว่าเจ้ามือนี่เนาะ ไปทางใดก็อั้น เลขอันใดมาก็อั้น อั้น อั้น ห่วย มันสิอั้นอีหยังกะดอกกะเดือแท้ แม่นบ่พี่น้อง เอา งวดนี้ ซ้อเขียวก็บ่ได้ฝากตัวเลขไว้หลายเด้ มันมาตัวเดียวกันกับพ่อแหม ซ้อเขียวก็ยกตัวสูตรรังผึ้งให้กับพี่น้องนั่นล่ะ เลขในรังผึ้งน่ะซื้อโลดพี่น้อง ไปจับจ่ายใช้สอยโลด บ่ต้องกังวล บ่ต้องคิดหยังมากมาย แต่ก่อนสิคิดก็พิจารณาซะก่อนแหน่ซั่นดอกว่า รับโทรกันเด้อพี่น้อง ค่ะ พี่น้องค่ะ เว้าไปรับสายไปเด้อนี่นะ บ่หยังนี่นะเนี่ย สิเว้าหยังแหน่ก็มีสายเข้าสายแทรกสายซ้อน <laughs> ค่ะ ซ้อเขียวก็เลยจัดไปตามคำขอนะคะ ไผโทรมาก็รับอยู่ ถ้าเป็นสายแปลกๆมา ซ้อเขียวก็รับอยู่นะคะ ถ้าเป็นสายประจำซ้อก็ยังไม่รับนะคะ อันนี้ก็นั่งเว้าอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ มันก็เลยรับได้ ก็บ่ต้องไปตื่นเต้นดอก เลขมันบ่ออกวันที่ 8 ก็ได้พี่น้อง ศุกร์ที่ 8 มันไม่ออก เราไปออกจันทร์ที่ 11 ก็ได้ เลขตัวเก่าหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปลุ้นคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เผลอๆมันสิมาเข้าโกเฮาซ้ำนะ แทนที่เฮาเก็งเลขใส่วันศุกร์ มันไปออกวันจันทร์พุ้นพี่น้องเอ้ย เนาะ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน งวดนี้ย่านได้เอากระสอบมาใส่ คือพ่อใหญ่เซียนลุงทรงเว้าอยู่ เอากระสอบมาใส่ เอารถเงิน <laughs> กระสอบใส่ต่อเงินกีบเนาะ <laughs> หวยลาวเนาะพี่น้อง โอ๊ย แฮงเว้าแฮงไตอยากหัว <laughs> คิดหลาย เว้าไปเล่นไป อย่าไปซีเรียส เฮ็ดเวียก มาเว้าแต่เรื่องเลขอยู่นี่บ่ มันปวดหัว <laughs> ถ้าไปเอาสุดท้ายบัดท้ายคลิปพุ้น โตสองโตจั่งซั้น เอาแน่นๆ มันถืกใจคนงบหน่อยโลด แม่นบ่พี่น้อง ฟันธงเอาโค้งสุดท้ายเด็ดๆ หมัดหนักจัดเต็มเลยแม่นบ่ อย่าไปเอาหลายเลขนะ ไปเห็นผู้อื่นให้เลขหลายๆ โอ้ย ปวดประสาทงง ให้มาหยังหลายแต่เลขมันออกด้ามสองตัวสามตัวนี่หนึ่ง แม่นบ่ คันว่าสามตัวก็มีสามตัวหนึ่ง คันสองตัวก็มีสองตัว บัดออกเลขมาบู๊เต็มหน้ากระดาษ <laughs> ลงแบบพ่อนี่เราลงจันๆนี่เว้ย สามตัวหางเดียวหนึ่งเนาะ สองตัวล่างกับสองตัวหนึ่ง เน้นบนเน้นล่างให้พร้อมนี่เดียวนี่ สิธรรมดา ห่วย ก็มาสูตรเดียวกันกับซ้อเขียวตัวนี้เลข <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาเลขพ่อสารวัตรก็เข้าไม่เคยพลาดนะคะ <laughs> เอาดูลูกศิษย์กับอาจารย์ มานำกันปานนี้สิบ่ได้เอากระสอบมาใส่อีกคือว่าหั่นบ่พี่น้อง คือลุงทรงแล้วว่าเอากระสอบใส่รถเงิน บัดนี้รัฐบาลไทยเฮาก็สิบ่ได้เอากระสอบใส่บ่ คันมันจ่ายเต็ม ย้านแต่มันจ่ายครึ่ง <laughs> ฟ้าวซื้อไว้เปียง ลอตเตอรี่อยู่ไสไปจับไว้พี่น้อง เดี๋ยวท่านให้เขาเก็บไว้เจ้ามือ <laughs> ใจหายตัว ฮอดมื้อมาลอตเตอรี่อั้นเนาะ <laughs> เคยเห็นอยู่บ่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาแบบเน้นให้คักให้แน่พุ้นเว้ยพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวเห็นเลขซ้อเขียวก็เลยอารมณ์ดีซั่นดอก ก็เลยหัวดีใจแทนพี่น้อง สิได้จ่ายบ่หลาย <laughs> พอได้พิจารณาอยู่เด้ ใส่สามตัวตรงๆ มันสิน้อยบ่แม่นบ่พี่น้อง หวย 20 บาทก็มีแฮงอยู่เด้เนาะ <laughs> ค่ะ โอ้ย ก็ได้ก็พอมีแฮงหัวจิตหัวใจ นี่เห็นบ่ ฮานอย เพิ่นเล่นน้อยๆ แตกสามน้อยสี่น้อยเข้า โอ้ย จะเป็นดีใจนำเพิ่น ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้เลขมาคัก เอาเซียนแต่ละเซียนถนัดบ่คือกันเด้พี่น้อง เซียนหนึ่งถนัดนอย เซียนหนึ่งถนัดลาว เซียนหนึ่งถนัดไทย เป็นจั่งเป็นนี่ มีครบทุกรูปแบบพุ้นเด้ อยู่ช่องซ้อเขียวนี่พี่น้อง ไผอยากถืกเลขถืกเบอร์ อยากรวยนำเลขมาหาซ้อเขียวนี่ยังว่า แต่ว่ายามบ่ถืกอย่าจ่มให้กันเด้อล่ะ คันยามถืกก็ดีใจว่าซั่น รอดล้มรอดตาย 5 บาทหนึ่งก็ดีใจว่าซั่น <laughs> บัดยามอันบ่ถืกกันจักป้อยจักจ่ม บ่แม่นเด้พี่น้อง เฮาต้องใช้คำว่า บ่เป็นหยัง เอาใหม่ ธรรมดา <laughs> ผิดถูกไม่ว่ากัน ของบ่มีฮากมันสิไปเชื่อหยังหลาย แต่เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะ ไผสิไปฟันธงเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ปานนั้น แต่ 10 เปอร์เซ็นต์นี่ก็มันเข้าหั่นเถาะแม่นบ่ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขนาดเชื่อแน่บ่เชื่อแน่ เลขยังเข้าคู่งวดอยู่นี่ ถือว่าไม่ธรรมดา บ่ได้คุยปานใดเด้นี่พี่น้อง บ่คุยหัวมันล่ะ เข้าเจ็ดงวดหนึ่ง เลขซ้อเขียวก็ได้ <laughs> เจ็ดงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 8 หวังว่าคงจะเข้าอยู่นะ มันมีความรู้สึกจังซั่นอยู่พี่น้อง สำหรับเลขซ้อเขียวก็ได้ เลขพ่อสารวัตรก็มาตรงกัน ก็แฮงมั่นใจไปอีกกว่าเก่าบัดนี้ เลขลูกศิษย์กับเลขครูบาอาจารย์มาตรงกันงวดนี้ล่ะ งวดแรกเลย แต่พัดเฮ็ดเลขมามีงวดนี้แหละที่เข้าตรงกันพี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ ซ้อเขียวก็ย้านได้เอาเฮ็ดห้องเฮียนใส่เงินไว้อยู่ คันมันตรงกันคักปานนี้ <laughs> โอ้ย คือสิเซาทุกข์เนาะบาดนี้ คันแม่นมันออกมาว่าพี่น้อง คือสิเมินตาอ้าปากได้หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อยากให้ถืกนำนี่เลขก็ได้ ผู้ใดสิบ่ดีใจ คันพี่น้องถืกเลขนำ พี่น้องก็มีกินมีใช้ หลุดบ่วงกรรมบ่วงมาร มืนตาอ้าปากได้ก็สบายใจ ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวก็มีแต่ตัวเลขแนวทางดีๆ มาให้เบิ่ง คันสิเอาตัวเลขมายกให้เบิ่งดูหลายตาหลายตายตัวคน เว้าคลิปแรกปั๊บ ขึ้นหน้าจอมาปั๊บ ยกเลขโซ่โลดบัดนี้ ห้วย เฮ็ดจั่งใดมันก็สิไหวบ่เนาะพี่น้อง ไผเขาก็ต้องการตัวเลขเพียงตัวเดียวเท่านั้น ไม่ต้องเอามาขึ้นเยอะมากเรื่องนะคะ เอาตัวเดียวเน้นๆ โค้งสุดท้ายบัดเว้าจบพุ้น ใส่มันจังๆ โลดเลข แม่นบ่พี่น้อง ดูรอบเดียวจบเลย ไม่ต้องมาซ้ำซาก มันลายตา จักตัวใดเป็นตัวใด แม่นบ่พี่น้อง เอา ทุกอย่างมันก็มีต้นสายปลายเหตุไปของตามท้องเรื่องของมันล่ะพี่น้อง ทำยังไงเราไม่ว่ากัน สิทธิของใครของมัน อยากเฮ็ดจั่งใดพากันเฮ็ดไปโลด แต่ว่าอย่ามาด่ากัน มันบ่ดี อย่าใช้คำหยาบคายในการคอมเมนต์นะคะ เรียนเบิดสุคนอยู่ การศึกษาก็มี ใช้วาจาให้มันเป็นดี อย่าใช้วาจาให้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีบั่นทอนตัวเองนะคะ ผู้ใดคอมเมนต์มาว่าจั่งใดฮู้จักเบิดนั่นล่ะ ฮู้จักฮอดชื่อฮอดนามสกุลพุ้น บ่แม่นว่าบ่รู้เด้ รู้เบิดนะคะ มันเพียงแค่เจ้าของช่องนะเขารู้เบิดล่ะค่ะ บ่แม่นว่าบ่รู้ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ในกลุ่มรวมเขาไม่รู้หรอกว่าใครคอมเมนต์อะไรมานะคะ รู้แต่ว่าเว้าจั่งซั้น เว้าจั่งซี้เนาะ ว่าซั่น โอ้ย ทางนี้ซอกพ้อตั้งแต่คอมเมนต์เข้ามาทีแรก ชื่อไผเป็นชื่อไผพุ้นล่ะพี่น้อง ฮู้จักฮอดบ้านพุ้นก็สิไล่กันแท้ๆ แม่นบ่ ฮู้จักฮอดหม่องเฮ็ดงานพุ้นแล้ว กันสินำกันแท้ๆ ของหมู่นี้แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาอย่ามาถือมาสาลมปากคำเว้าคนเนาะ ปวดหัวปวดสมอง เอาแต่ตัวเลขนี่ถืกกะจัด มักกะเอา บ่มักกะผ่าน กะแค่นั้นเอง ถูกใจก็จัด ไม่ถูกใจก็ผ่าน สิไปว่าหยังเพิ่น เพิ่นให้มันดีแล้ว เจ้าของอันหน้าบุญมีแต่กรรมบัง ซื้อเลขบ่ถืก เพิ่นให้ตรงๆ ยังว่าบ่ซื้ออยู่ บ่ถืกอยู่ ไปตัดถิ่มพร้อมลางคน เว้ย สิไปว่าเพิ่นบ่ได้ ที่โทษเจ้าของหั่น ไปบอกสิ้นบ่มีเฮ็ดแนวบุญนะพี่น้อง เว้าแล้วก็เว้าเรื่องโรงทานไอศกรีม ซ้อเขียวกะมีเอฟซีมาซอยเฮ็ดนำอยู่ ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพนำกัน หลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดอันนี้แล้วแล้ว ซ้อเขียวค่อยจะมาหยาดน้ำ 10 ถัง เฮ็ด 7 มื้อนะคะ ครบ 7 วัน ทำตามที่พูดจาไว้นะคะ เอา เฮาให้ความหวังกับพี่น้องทุกคนแล้ว เฮาก็มาติดตามตัวเลขให้ความหวังต่ออีกพี่น้อง ในตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยพ่อสารวัตรงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 กันได้เลยจ้า พี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขรัฐบาลไทยพ่อสารวัตรงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 ในโค้งสุดท้ายกันนะคะ พ่อสารวัตรเน้นมาให้ 093 ล่าง 6006 เม็ดเดียวเท่านี้นะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางใช้ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ซ้อเขียวถึงได้ว่ามันมาตัวเดียวกัน ซ้อเขียวเน้นไปมื้อวานนี่หนึ่งเลขตัวนี้นะค่ะ มื้อนี้โผล่มากอกมาแล้วพ่อสารวัตรก็ได้ <laughs> มาสามตัวเลยนะคะ ซ้อเขียวเน้นให้สองตัวมื้อวานนี้เนาะค่ะ แต่มื้อนี้พ่อมาสามตัวค่ะ แตกแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย งวดนี้จังได๋ก็เข้าแท้ เลขเฮาล่างบนแน่นอน พิจารณาเด้อ เว้าให้เป็นแนวทางซื่อๆดอก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง อันความเชื่อของแต่ละบุคคลซื่อๆดอกค่ะพี่น้องค่ะ เชื่อหลายก็บ่ดีดอก ตัวเลขมันบ่มีฮาก เอาไว้พิจารณา บ่ได้มีหยังหลายเด้นี่ แคปหน้าจอแล้วไปค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวบนพ่อสารวัตรโค้งสุดท้ายเน้นให้แล้วนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 นะคะ บน 093 นะคะ ล่าง 60 และ 06 นะคะ เน้นไปที่ 60 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคน สมความมุ่งมั่นปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ